วันนี้นะคะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ ทุกท่านนะคะคณะกรรมการทุกท่านได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะในนามหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานที่เสียสละเวลามาให้เราในวันนี้ ระยะทางไกลมากนะคะที่ท่านขับรถมานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนะคะวันนี้นะคะกิจกรรมพัฒนาศักยภาพของเรานะคะเราก็มีตัวชี้วัดของการทำงานนะคะก็คือในเรื่องของนะคะเรามีผู้เข้าร่วมเกินนะคะก็เกินองค์ประชุมอยู่แล้วนะคะร้อยละแปดสิบนะคะแล้วก็เราสิ่งที่เราจะได้สองวันนี้ก็คือเราจะต้องมีคู่มือการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสภาผู้บริโภคของจังหวัดร้อยเอ็ดของเราหนึ่งชุดนะคะ ส่วนตัวชี้วัดเชิงคุณภาพนะคะ คณะกรรมการสภาจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสภาผู้บริโภคนะคะว่าสภาผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างตามที่เราคุยกันนะคะค่ะอันที่สองต้องเกิดแผนงานการดำเนินงานการกำกับติดตามตรวจสอบภายในนะคะเพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาการทำงานขององค์กรผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไปอันนี้ก็คือตัวชี้วัดของกิจกรรมนี้ในเชิงคุณภาพนะคะค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะก็มีอยู่สี่ข้อก็คือข้อที่หนึ่งนะคะเพื่อให้คณะกรรมการสภาผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสภาผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อันที่สองเพื่อให้เกิดแผนการดำเนินการงานกำกับติดตามตรวจสอบภายในเพื่อเป็นแนวทางพัฒนาการทำงานขององค์กรผู้บริโภคสามเพื่อให้เกิดการทำงานเป็นทีมและการทำงานกับชุมชนแบบมีส่วนร่วมนะคะสี่เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีเทคนิคการเสริมพลังนะคะ งานคุ้มครองผู้บริโภคในจังหวัดร้อยเอ็ดของเราอันนี้ก็คือ สิ่งที่เราอยากจะให้เกิดอยากให้ทุกท่านมีการ เรียนรู้กับทางทีมวิทยากรจากวิทยากรในวันนี้ที่ท่านได้มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะที่ท่านก็เดินทางไกลเหมือนกันจากกรุงเทพนะคะท่านก็จะมาปล่อยของออกให้หมดแล้วค่ะวันนี้จะปล่อยของให้กับพี่น้องเรานะคะที่เราจะสามารถนะคะไปทำกิจกรรมในพื้นที่องค์กรของตัวเองได้ให้เรียนรู้นะคะให้เรียนรู้ที่เราจะนำสิ่งดีๆไปพัฒนาต่อต่อยอดในองค์กรของเราค่ะค่ะอันนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วก็กราบเรียนเชิญท่านประธานนะคะกราบเปิดการอบรมในวันนี้ค่ะขอกราบเรียน
ที่เข้าสัมมนาทุกท่าน จากการกล่าวรายงานของหัวหน้าสำนักงานจังหวัด ก็ทราบเป้าประสงค์ว่า จะเพิ่มศักยภาพ การทำงาน ของคณะกรรมการ สภา ของเรานะครับ การทำงาน ทุกอย่าง คือการทำงานกับคนเนี่ย มันก็มีปัญหา ฉะนั้น ผม เคยไปเปิดงานพัฒนาบุคคลหรือพัฒนาบุคลากรเพิ่มศักยภาพเพื่อให้มีสมรรถภาพในการทำงานในหลายครั้ง เคยจำคำพูด ท่านท่านหนึ่งท่านพลบอกว่า มนุษย์นี่ ไม่ใช่เครื่องจักร ต้องการความรักและความเข้าใจ ฉะนั้น การทำงานนั้นการทำงานกับคนนั้น นอกจากจะให้เขาทำงานแล้วนะครับทำยังไงเขาจะทำงานอย่างมีความสุข ทำยังไงถึงจะมี ความตระหนัก ในหน้าที่ แต่ว่าการทำงานที่ไหนนะครับย่อมจะมีอุปสรรคเหมือนกัน เมื่อเกิดอุปสรรค ก็เหมือนกับเรือที่มันเดินทะเลนั่นแหละ เรือเดินทะเลนี่จะปะปราศจากคลื่นนี่ไม่ได้หรอกปฏิเสธคลื่นก็ไม่ได้ เหมือน สำนักงานของเราที่ทำงานก็ต้องจะมีปัญหามีอุปสรรค หรือมีข้อผิดพลาด อยากจะให้ พวกเราเนี่ยนะครับเอาข้อผิดพลาดนั้นมาเป็นครู เอาปัญหานั้นมาเป็นโจทย์ เพื่อแก้แก้ไปทำไมแก้ไปเพื่อพัฒนา นะครับให้องค์กรนั้นเดินได้การก้าวทุกก้าวที่จะไปสู่เป้าหมายก้าวแรกและก้าวสุดท้าย จะมีความสำคัญเท่าๆกัน จะขาดก้าวใดก้าวหนึ่งนั้นไปไม่ได้ เหมือนกับการนับหนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับจนจะถึงสิบเลขแต่ละตัวก่อนจะถึงสิบนั้นทุกตัวมีความหมาย เหมือนกับคนในองค์กรของเราทุกคนมีความหมาย ทุกคนมีความสำคัญ ทุกคนมีความสามารถ เพียงแต่ว่า บุคคลบุคคลนั้นจะเอาความสามารถของตัวเองเนี่ยมาใช้ ในองค์กรหรือไม่ ไม่มีศาสตร์ใด นะครับที่สามารถเขียนครอบคลุม ให้คน ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้ ฉะนั้นจะต้องอาศัยศาสตร์หลายๆศาสตร์แม้แต่หลักของพระพุทธเจ้า ท่านที่ ได้เทศนาสั่งสอนเอาไว้ อย่างธรรมของผู้บริหารนี่ก็คือ พรหมวิหารสี่ ท่านใดเป็นมหาก็ คงจะจำได้หรือไม่เป็นก็ได้นะครับ มีอยู่สี่ข้อ ก็คืออะไรเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา คือพรหมวิหารสี่ สำหรับผู้ปฏิบัตินั้น ท่านก็กำหนดเอาไว้ว่า จะต้องมีอิทธิบาทสี่ นะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็ต้องมีฉันทะวิริยะนะครับ คือมีความรักความจริงใจความขยันหมั่นเพียร อันนี้ในการทำงาน การอบรมวันนี้เหมือนกับการมาชาร์จแบตเตอรี่ ที่ทำไมเราต้องมาไกล เพื่อไม่ให้คุณถวิลห่วงวัว นะ มาอยู่ไกลๆบรรยากาศที่ดีๆนะครับ ก็ขอให้ท่านเป็นโอ่งที่ว่างเปล่า รับเอาประสบการณ์ที่ วิทยากรจะถ่ายทอดให้กับเรา นะครับ รับ และก็คิด แต่เราก็คงจะไม่เชื่อทุกเรื่องที่ท่านให้ นะครับ พิจารณาแล้วมาปรับปรุงอันไหนเหมาะกับตัวเอง จึงอยากจะกราบเรียนว่า วันนี้ ก็ถือว่าองค์กรนะครับได้ทำ ในสิ่งที่ดีงาม ก็อยากจะ ฝาก นะครับ ก่อนจะเข้าสู่การสัมมนา ว่าการสัมมนานั้นเปรียบเสมือน ยาดีที่หมอให้ เมื่อคนไข้ไม่รับประทานยา ยานั้นก็ไม่มีประโยชน์ แต่วันนี้ยาที่วิทยากร ที่ท่านจะให้พวกเรานะครับ เป็นยาบำรุงสมอง เป็นยาบำรุง หัวใจ เป็นยาเพิ่ม สมรรถนะ เพิ่มศักยภาพ ขอให้เรา ได้รับเอาไป เพื่อพัฒนาตัวเอง ท่านว่าทะเลสวยจะต้องมีคลื่น ชีวิตจะราบรื่นนั้นจะต้องมีอุปสรรค ฉะนั้นคุณแมวซึ่งเป็น หัวหน้าองค์กร ก็อย่าท้อ ถ้าเราท้อแล้วเราจะก้าวต่อไปไม่ได้เลย หนทางไกลเท่าไหร่ เราก้าวไปหนึ่งก้าวทางนั้นจะสั้นลงทันที นะครับ สุดท้ายนะครับต้องขอกราบขอบคุณ ท่านสัมมนาสมาชิกทุกท่าน ที่สละเวลานะครับมาร่วม ทำกิจกรรมสัมมนาวันนี้ และขอขอบคุณทางองค์กร นะครับที่ ได้ดำเนินการมาจนถึงในขณะนี้ ทุกคนมีความพร้อม นะครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจ และอำนวยอวยพร นะครับ ให้การสัมมนาครั้งนี้ นะครับ จงประสบความสำเร็จตามจุดประสงค์ที่มุ่งหมาย และก็ขอให้ท่านเดินทางกลับในวัน มะรืนนี้นะครับ พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ <laughs> โดยสวัสดิภาพทุกท่านครับ ขอขอบคุณครับ
ง่ายที่สุดแล้ว ทีนี้ฟัง แค่วิธีการและเวลาที่เราฟังการอธิบายนะครับ คือผมไปทำกับเด็กอนุบาลเนี่ยเขาทำแป๊บเดียว นะ ใช้มา เออ แล้วเราจะจะลองวิเคราะห์เนาะเอาตัวอย่างของพี่มานะ อันนี้เห็นได้ชัดเลย คือ โจทย์พวกนี้ข้อที่หนึ่งความท้าทายเป็นมิตรพวกนี้เป็นตัวเลือกที่จะทำให้เราวัดว่า เราเนี่ยเหมือนอะไรมากที่สุด ข้อที่หนึ่ง เนาะ ความท้าทายเป็นมิตรอดทนและจริงจัง พี่มานะบอกว่า ข้อที่หนึ่งเนี่ย ความท้าทายแกชอบที่สุดเหมือนแกที่สุด แล้วก็ เป็นมิตรเหมือนแกที่สุด รองลงมาแล้วหนูแล้วก็จริงจังสี่สามสองหนึ่ง เออโอเคทน ทีนี้ข้อสอง มั่นใจในตัวเองข้อสี่มากที่สุด แล้วก็ ละเอียดละออโอ้โทษทุ่มเทกับงาน แล้วก็ชอบผู้คนแล้วเป็นคนง่าย ทีนี้ ข้อสามก็จะเป็นละเอียดละออ เน้นผลลัพธ์ มองโลกแง่บวก แล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดี ข้อที่สี่ พี่มานะเป็นคนเด็ดขาด แล้วก็เห็นอกเห็นใจ เป็นคนร่าเริงและสุดท้ายที่จะคือรอบคอบ ส่วนข้อ ที่ ห้านะครับอันดับที่หนึ่งก็คือ ใจเย็น ชอบพูดคุย รวดเร็วและระมัดระวัง เมื่อใส่คะแนนห้า สี่ สามเอาใส่คะแนนสี่ สาม สอง หนึ่งแล้ว รวมกันมาปรากฏว่าช่องแรกที่มานะได้สิบเจ็ด ช่องที่สองได้สิบสาม ช่องที่สามได้สิบเอ็ดช่องที่สี่ได้สิบนั่นหมายความว่า คะแนนที่ท่านเลือกเวทมากที่สุดก็คืออยู่ในช่อง A ซึ่งช่อง A นั่นก็คือบุคลิกของกระทิง ซึ่งกระทิงจะเป็นคนที่ ดุดัน อ่าฟังนะว่ามันจะเหมือนที่มานะไหม อ่า เป็นกระทิงนะดูนะครับ กระทิง จะชอบความรวดเร็วทันใจแม่นบ่ ตัดสินใจจากประสบการณ์ชอบปฏิบัติลงมือทำกล้าชนกล้าเผชิญหน้า ชอบอยู่แนวหน้ากล้าแสดงออกและชอบเสี่ยงชอบท้าทายถูกป่ะพี่มานะ เออ นี่คือ มันจะทำให้เรารู้ว่า เรามีบุคลิกแบบไหนทีนี้โอเคเนาะ อ่ายกตัวอย่างเดี๋ยวเกมนี้ผมการวัดนี้เดี๋ยวจะไปนั่งคุยกันแล้วมันจะวิเคราะห์ได้ แล้วในหน่วยงานหนึ่งเนี่ยการทำงานมันก็จะมี มีกระทิงมีหมีมีเหยี่ยวมีจิตอาสา